การเป็นสสเหมือนเป็นจิตอาสามากกว่า จิตอาสาที่จะเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชน ยิ่งเราทำได้เราเห็นเขามีความสุข เราก็ยิ่งมีความสุข
สสอนาวินก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเราทั่วไปนี่แหละก็คือว่าเป็นคนที่ ไม่ถือตัว สนิทกับคนง่ายเข้าคนง่ายครับเรารู้สึกว่าคบแล้วรู้สึกว่ามีความจริงใจ
เป็นกันเองกับประชาชนค่ะ ทักทายแล้วก็คุยถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ
มีความเดือดร้อนอะไรไปหาท่านเลยค่ะ ท่านไม่ได้คิดว่าเราเป็นชาวบ้านเนาะก็คิดว่าเราเป็นป้าเขาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตัวสสเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจนะฮะแล้วก็มีสัมมาคารวะให้เกียรติคนที่อายุมากกว่าให้เกียรติคนที่มีความรู้ตรงนี้เป็นจุดเด่นของท่านสสอนาวิน
ผมอนาวิน รัตนสถาพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดปทุมธานี เขต 3 พรรคภูมิใจไทย การมาเป็นผู้แทนก็ต้องเข้าถึงง่าย พบง่าย แล้วก็ต้องใช้ง่าย เขาขอไลน์ผม ผมไม่เคยปฏิเสธ ชาวบ้านขอพี่น้องประชาชนขอไลน์ขอเบอร์ส่วนตัวผมให้ตลอด ตอบเองตลอด ไม่เคยมีแอดมิน
ใครอยากได้เบอร์ท่านท่านให้ทุกคนค่ะ คุยส่วนตัวก็ได้บางทีท่านนั่งอยู่ในสภาท่านก็จะไลน์กลับมาว่าตอนนี้ผมกำลังประชุมอยู่ <laughs> สักพักเดี๋ยวผมโทรกลับไลน์กลับอะไรประมาณนี้ค่ะ
ความเดือดร้อนในพื้นที่หลักๆเลยนะครับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับขยะ ปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วม น้ำไม่ไหล ไฟไม่ติดไฟดับ แล้วก็ปัญหาที่สำคัญอีกปัญหาก็คือเรื่องรถติด มันคือหน้าที่ของเรา ผมไม่ได้มองว่ามีปัญหาเยอะปัญหาน้อย แต่ผมกลับมองว่าทุกปัญหาเนี่ยมันสำคัญ พอเราทำได้เนี่ยเรายิ่งมีความสุข มันทำให้เรามีพลังมากขึ้นที่จะช่วยพี่น้องประชาชนแก้ปัญหาในพื้นที่
เหตุการณ์ที่ผ่านมาโควิดหรืออะไรต่างๆเนี่ย ท่านยื่นมือเข้ามาช่วยโดยที่เราขออะไรเนี่ยไม่ต้องเรื่องมากเลยค่ะใจดีช่วยได้ทันทีเลย
แก่การกับเยี่ยมผู้ป่วยมั่ง เรื่องช่วงโควิดระบาดมั่งว่าท่านให้ความสนใจกับพี่น้องประชาชนตรงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสสด้วยนะครับตรงนี้
เราร่วมมือทำงานกับอสม.ช่วยกันเคาะประตูบ้าน บอกวิธีการป้องกัน แจกแมส แจกเจล เราเอาแมสเอาเจลไปให้เขา เขาก็ดีใจแล้ว ได้ทักทายกัน ได้พูดคุยกัน อันไหนที่เราช่วยเขาแก้ได้ เราก็ช่วยเขา ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะใครวิจารณ์เราผมก็รับฟังประชาธิปไตยต้องรับฟังการเห็นต่างทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกไม่มีใครคิดเหมือนกันหมดทุกคนนะครับในประเทศไม่ว่าจะประเทศไหนที่มีประชาธิปไตยต้องรับฟังความเห็นต่างซึ่งกันและกันนั่นคือประชาธิปไตยอย่างแท้จริงสิ่งสำคัญเนี่ยผมทำงานให้กับบ้านเมืองให้กับคนในพื้นที่คนปทุมธานีและพรรคภูมิใจไทยเองก็ให้อิสระ รวมถึงสนับสนุนในการทำงานการเมืองของเราอย่างเต็มที่สำคัญที่สุดเลยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำเพื่อปากท้องพี่น้องประชาชน ครับ